สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมอลิซ่านะคะ ก็พอดีมันมีกระแสเกิดขึ้นมาช่วงนี้มันก็คลินิกความงามก็ Red Ocean มากก็โจมตี YAG Diode Diode YAG จะเอา YAG หรือจะเอา Diode อย่างเงี้ยเราอะก็คือเหมือนเป็นหนึ่งในคลินิกที่มีชื่อเสียงมากๆ ในเรื่องของการกำจัดขน อะไรที่เกี่ยวกับการกำจัดขนเรามีหมดเรามีครบนะคะ แล้วก็ the best technology สำหรับหมอที่มามอบให้ทุกคนนะคะ ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะทำ YAG หรือจะทำ Diode ดีกว่ากันนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเรื่องขนกันนะคะ ว่าเครื่องไหนดี หรือมันควรจะต้องทั้งสองเครื่อง หรือเราจะเลือกขนยังไงสำหรับ area ไหนสำหรับ Long Pulse Nd:YAG กับ Diode นะคะสำหรับหมอตัวแทนกังนัมคลินิกที่มีทั้งสองเครื่อง ก็คือมีทั้ง Long Pulse Nd:YAG แล้วก็มีทั้ง Diode เราก็เชื่อว่าเราใช้ Long Pulse Nd:YAG ที่ดีที่สุดสำหรับหมอเองแล้วก็ Diode ที่ดีที่สุดสำหรับโลกตอนนี้ที่มันมีนะคะ ก็อยากจะมาอธิบายให้ สำหรับการกำจัดขนนะคะทุกคนเราอะจะกำจัดขนเนี่ยคำถามเนี่ยทำไมเวลากำจัดขนอะเราทำหนึ่งครั้งเลยไม่ได้ ปกติอะเลเซอร์กำจัดขนอะเราไม่ใช่ให้มันมีขน เราก็ไปยิงขนเอา ถ้าแบบนั้นเผลอๆไปๆมาๆหนึ่งเกิดการไหม้สองไม่เห็นผลเพราะมันไปอยู่แต่บนๆแต่ว่ามันไม่ไปอยู่ล่างๆ สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในการกำจัดขนถาวรอะเราต้องการไปทำลายรากขน เพื่อให้เกิดการกำจัดขนถาวร ซึ่งการทำลายรากขนอะเรามาดู anatomy ขนก็คือตรงนี้ค่ะ มันจะมีเส้นเลือดที่เอาไปหล่อเลี้ยงรากขนต่างๆ แล้วมันจะมี hair bulge hair stem cell อันเนี้ยหมอขอสงวนให้เป็นคลิปที่หมอสื่อสารกับลูกค้า หมอจะพยายามพูดภาษาให้มันง่ายที่สุด ขอเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ตรงเนี้ยก็คือสมมุติว่าเราอะอยากจะไปกำจัดขนถาวร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเอาพลังงาน Long Pulse Nd:YAG Long Pulse Nd:YAG ก็คือเป็นพลังงาน 1064 ความลึก 1064 นาโนเมตร ก็คือลึกสุดสำหรับขนคนเอเชียที่เป็นขนดำๆ วิธีการจะรู้เรื่องไงเราลึกไม่ลึก ส่วนใหญ่คนเอเชียมันจะลึกเพราะว่าขนมันจะดำๆ แต่ว่าขนอ่อนๆน่ะมักจะเป็นขนที่มันตื้นๆ อ่ะง่ายๆเลยเหมือนขนฝรั่งอย่างเงี้ย Long Pulse Nd:YAG ก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้กังนัมคลินิกดังมากๆ เนื่องจากว่าผลลัพธ์ดี มันทำลายถึงรากขน โดยการที่เลเซอร์พอไปทำอ่ะมันจะเกิดพลังงานความร้อนทำให้เกิดรากขน เกิดการทำลาย จริงๆอ่ะตัวยาวขึ้นมันอาจจะไม่ได้เก่งที่จะไปโดนตัว vessel ก็คือตัวเส้นลงเส้นเลือด แต่ว่าด้วยความที่มันยาวแล้วมันอยู่แถวๆนั้นพอดีมันทำลายไปหมดรากขนหมด แต่ว่าที่สาเหตุที่มันไม่สามารถยิงหนึ่งครั้งแล้วหมดได้ การที่ขนจะกำจัดถาวรเนี่ยมันจะต้องทำลาย phase ที่เรียกว่า anagen phase เป็น phase ที่เวลาทำลายไปอ่ะคือถ้าไปทำลายอื่นๆอ่ะมันเหมือนมันจะไม่ค่อยโดน เนื่องจากว่าเราไป target เลเซอร์ไปโดนเม็ดสีไปจับกับเม็ดสี แล้วเม็ดสีมันอยู่แถวแถวรากขนพอดีที่ anagen phase ก็คืออยู่แถวๆนั้นทำให้โดนทำลาย ครั้งหนึ่งอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้มองด้วยตาเปล่าเนี้ยมองไม่เห็นมันต้องตัดชิ้นเนื้อไปดู แล้วก็ดูย้อมแล้วก็ดูแบบในกล้องจุลทรรศน์ แต่ส่วนใหญ่อะเราจะมี anagen phase อยู่ 20-30%อันอื่นจะเป็น phase อื่นๆ เพราะฉะนั้นเลเซอร์ไปมันก็เลยจะเห็นผลแค่ 20-30% 20-30 มันก็เลยต้องใช้ระยะเวลากว่าจะเป็น 100%นะ5-10 ครั้ง 7-10 ครั้งแล้วแต่ถ้าคนขนน้อยๆอยู่แล้วบางครั้งอาจจะแค่ 5 ครั้งก็จบ เราไม่สามารถทำทีเดียวให้เฮี้ยนได้ เพราะว่าขนมันไม่ได้อยู่ใน phase นั้น เข้าใจไหมคะ การกำจัดขนคือไม่ใช่มาถอนขนมาแว็กขน เพราะเราเป็นคลินิก เรามาคุยกันเรื่องการทำลายรากขนให้เป็นการกำจัดขนถาวร สิ่งนี้ก็คือทำให้ Long Pulse Nd:YAG อะมันเป็นอะไรที่ดัง 2 3 4 ครั้งแรกอะจะประทับใจมากมากแบบมากเวอร์ จากเคยหนาๆนี่คือแบบแทบจะบางแหละแล้วก็จากเคยขึ้นแบบดกๆเลยอะแบบแทบจะเฮี้ยนไปเลยอะคือดีขึ้นมากแบบหายไปเยอะมาก ถ้าเกิดคนที่โกนหนวดตลอดวันละครั้งสองครั้งขึ้นอะมันจะเห็นเลยว่า 7-8 วันแบบค่อยๆขึ้นมาอ่อนๆประมาณนั้นอะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำลายจุดลึกๆแล้วมันเหลือจุดอ่อนๆจุดแบบตื้นๆอะไรขึ้นมาเนี่ย1064มันไม่ได้แล้วไงมันก็เลยต้องมีพลังงานที่มันตื้นมากกว่านั้น ก็คือจะเป็นพลังงาน Diode ซึ่ง Diode เนี่ยส่วนใหญ่ถ้า Diode จีน Diode เกาหลีในอดีตเนี่ยมันจะ target อยู่ที่ 808 นาโนเมตร แต่ว่า Diode ยุคปัจจุบันนะคะที่ใช้อะซึ่งเป็น Diode แบบแพงๆเนี่ยมันจะมีความยาวคลื่นอะ3พลังงานที่หมอใช้อยู่ ก็คือยิงวาบเดียวได้ความลึก 1 2 3 ได้ทุกความลึกเลยนะคะ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าหลักการเนี่ยมันคือทำลายรากขนแล้วก็ทำลาย3พลังงาน ที่มันเป็นแบบอ่อนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดในคลิปหน้าเรื่อง Diode เพราะว่ามันจะยาว วันนี้ขอพูดเรื่อง Long Pulse Nd:YAG ก่อนว่าจะใช้ยี่ห้อไหนดี แล้วทำไมเราถึงใช้ยี่ห้อนี้เนาะ อย่างแรกที่เราใช้ Long Pulse Nd:YAG ของ Quanta ก็คือของอิตาลี ซึ่งผ่าน US FDA บริษัท Quanta เป็นบริษัทเดียวกันกับ Pico Discovery ดังๆอะค่ะ สิ่งที่หมอชอบมากในตัวนี้หนึ่งด้วยความ Quanta มันพลังงานมันเสถียรอยู่แล้ว แล้วมันก็แรงก็คือเหมาะกับขนคนเอเชีย แต่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเลเซอร์มันทำลายรากขนด้วยความร้อนนะคะ ก็คือไป target เราก็เกิดปฏิกิริยาความร้อนเกิดขึ้น สิ่งที่จะทำให้ผิวมันไม่ burn ใดๆเนี่ยมันคือ ความเย็นที่ไปเป่า บางยี่ห้อเป็นความเย็นที่มันเป็นนาบนะคะ ซึ่งเป็น contact cooling ก็คือนาบลงไปเป็นยี่ห้อเก่าๆ อย่างเช่น Coolglide อะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่ผลิตแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่ไปที่ปารีสเขาว่ายังไงบ้าง แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Gentle Yag เป็นของอเมริกา หลักการมันใช้เป็นแบบคล้ายๆเป็น cryogen spray เหมือนคล้ายๆแบบเป็นความเย็นที่มันเป็นคล้ายๆอากาศอะค่ะทำให้มันเกิดการเย็นแล้วก็ แบบมันเหมือนปล่อยลมเย็นแล้วก็กำจัดขนไปด้วย แต่ของเราเราต้องซื้อเครื่องเป่าลมเย็นต่างหาก และต้องเป็นยี่ห้อ Zimmer ของเยอรมันเท่านั้นทำไมใช้ของยี่ห้ออื่นไม่ได้ทั้งๆที่เครื่องเป่าลมเย็นเราต้องซื้อที4-5 แสนเลยเหรอ เพราะว่าตอนที่หมออะไป คือเวลาที่หมอไปประชุมที่เมืองนอกอะหมอจะเข้า session เกี่ยวกับเลเซอร์อะไร เพื่อที่จะไปฟังว่าระดับโลกอะใน setting ที่เครื่องมือแพทย์อะมันมี unlimit และแต่ละประเทศมา discuss อะเขาว่ายังไง ซึ่งของต่างประเทศอะเขามองว่าในกรณี Long Pulse Nd:YAG เนี่ย expert ตอนนั้นที่หมอไปอะเขาเอาหลาย ๆ ยี่ห้อมาเปรียบเทียบเลย เราให้ทุกคนอะมานั่ง discuss กัน ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพูดอย่างหนึ่งเลย คือเขาอะชอบ Long Pulse Nd:YAG ของ Cooling ของ Zimmer เพราะว่าเย็นมากพอแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการ burn แล้วต้องเป็น Zimmer เท่านั้นเพราะแรงพอเย็นพอพลังงานเย็นมากพอ เพราะถ้าเกิดไม่งั้นนะเอาพัดลมเป่ามันก็ไม่ทันกับความร้อนของเลเซอร์ มันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่ไอหัวอันนี้คือเขาไม่พูด อันนี้หมอพูดเอง คือถามว่าเหตุใดทำไมกังนัมถึงใช้ของ Quanta ก็คือยี่ห้อเดียวกับ Pico Discovery ที่เป็น Long Pulse Nd:YAG ตัวละ2ล้าน5และตัวเป่าลมเย็นอีก 500,000เนี่ยเพราะว่าหัวของ Long Pulse Nd:YAG มันลอย ในขณะที่หัวของ Gentle YAG ของอเมริกา มันจะมีบางส่วนที่มันแบบ
ตรงเนี้ย
contact นิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เออแต่หมอไม่รู้ไม่เคยใช้ด้วยส่วนตัวไม่เคยซื้อว่าในความเป็นจริงอ่ะเขาลอยหรือว่าเขา contact หรือเขา contact น้อยๆ แต่ดูจากในภาพอ่ะมันมีหัว contact ที่มันไม่ได้สัมผัสแนบแบบ CoolGlide ก็คือยี่ห้อหนึ่งที่มันถอดออกไปแล้วมันสัมผัสแนบไปเลย แต่มันมี contact นิดๆหน่อยๆ หมอเลยกังวลว่าไอ้หัว handpiece นั้นที่มัน contact แล้วมันไม่ได้ contact ไม่ได้มีเจลเป็นตัวกลางก็คือ contact ไปเลยเนี่ยหมอกลัวติดเชื้อ ถ้าคนนึงไปทำคนนึงมีหิดมีเหา มีเห็บ มี HPV มีอะไรก็ตาม แล้วมันไปติดเชื้อกับอีกคนนึงมีเริมอย่างเงี้ยไปติดเชื้ออีกคนนึงอะหมอรู้สึกว่าอะไรที่มันลอยๆอะมันปลอดภัยกว่าในเชิงการติดเชื้อสำหรับในเทคโนโลยี Long Pulse Nd:YAG ว่าทำไมเราถึงใช้ยี่ห้อ Quanta ซึ่งเป็นอิตาลี
อยากให้หมอพูดคร่าวๆหน่อยว่าสรุปแล้วเราเลือก YAG หรือ Diode ของเราเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับชนิดขน
อืม
มากกว่าให้หมอพูด
ใช่ก็คือถ้าขนหนาๆขนคนเอเชียหนาๆหยิกๆหย่อยๆไม่เคยทำขนมาก่อนอย่างเช่นนะหนวกเฟิ้มมาเลยเขาเฟิ้นมาเลยแล้วก็รักแร้นี่คือดำมาเลยหรือไม่แบบขนแขนที่ไม่ใช่อ่อนๆเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยขนอ่อนนะห้ามทำ Long Pulse Nd:YAG ขนหนาๆอย่างเงี้ยมากังนัมคลินิกเลยมาทดลองเลย love แน่นอน Long Pulse Nd:YAG
แต่ถ้าขนบาง
แต่ถ้าเกิดขนอ่อนๆไป Diode แต่ Diode ก็มี story ไม่ใช่ Diode เหมือนกันจะเหมือนกัน เพราะว่า Diode เนี่ยมีกันทั่วประเทศไทย คลินิกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสต็อก Long Pulse Nd:YAG หรอก เพราะว่ามันมีเครื่องที่มาตรฐานแล้วไม่ burn จริงๆอ่ะสองเครื่องเนี้ย
ๆอืม
Gentle YAG กับ Long Pulse Nd:YAG ของ Quanta ราคาก็2-3 ล้านทุกอัน
สรุปแล้วคือเราก็คือต้องมีทั้งสองเครื่องแหละเนาะ
ใช่ คือเรามันผู้เชี่ยวชาญด้านกำจัดขนน่ะ คือเรามาเพื่อขนน่ะ เราเติบโตมาจากขนน่ะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี the best ของขนน่ะ เราซีเรียสจริงๆค่ะ อันเนี้ยเครื่องเนี้ยค่ะคือของควอนต้าอันนี้ให้ดูเห็นปะ หัวเราไม่มีอะไรแนบทุกอย่างคือลอยหมด
มันลอยไม่มีตรงไหนที่สัมผัสเลย
ทุกอย่างลอยหมด ลองคิดดูนะว่าอันที่มันมีแนบอะคือจริงๆอะหมอชอบ Gentle Yag มากคือต้องบอกก่อนเพราะว่าเราอะใช้ Candela แบบเราก็เป็นลูกค้า PicoWay เนาะ Candela ทำ Gentle Yag ก็ดีมากเพราะว่ามัน Gentle ถ้าเทียบกับอันเนี้ยมันแรงขนหลุดแต่ว่าอันนั้นมันจะมีความ Gentle ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องมาใช้เครื่อง cooling ของ Zimmer Zimmer คือของเยอรมันคนละบริษัทกันอันนี้เยอรมันอันนี้อิตาลี 500,000ใช่ในตัวของ
อ๋อที่ 500,000ใช่ไหมคุณหมอ
Long Pulse Nd:YAG หมอก็เลยเลือกเป็นค่ายอิตาลีมากกว่าค่ายอเมริกาก็คืออันนี้ก็คือหลักการของ Long Pulse Nd:YAG แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบ Gentle Yag อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้แต่ clean ดีๆแล้วกันแต่หมอแค่ดึกๆแบบได้ <laughs> รู้สึกเองไม่มีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมมองหมอเมดด้วยไง
แล้วแต่ในมุมมองหมออันนี้ในมุมมองหมอซึ่งหมอไม่ได้เป็นหมอผิวหนังอย่างเดียวหมอเป็นหมออายุรกรรมด้วยนะคะหมออาจจะมองเรื่องการติดเชื้ออะไร แบบคือเห็นเคสเราไม่ค่อยชอบเฉยๆแค่นั้นแหละประมาณนั้นก็เลยเลือกเป็นเครื่องนี้ลงทุกสาขาเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Diode แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูเครื่องพลัง3พลังงานของ Diode นะคะยังไงนะคะคลิปหน้านะคะก็ฝากติดตามนะคะกังนัมคลินิกนะคะ YouTube นะคะปกติหมอลิซ่าเนี่ยหลังๆไม่ค่อยมาออกสื่อแล้วนะคะแต่เรื่องนี้สำคัญจริงๆก็เลยขอมาให้ความรู้คนไข้กับลูกค้าของกังนัมคลินิกนะคะบ๊ายบาย